สวัสดีครับ สมการกำลังสองนะครับ จริงๆเห็นเป็นกำลังสี่เนี่ยก็ใช้วิธีการแก้กับ สมการแบบเดียวกับสมการกำลังสองครับ จะแยกตัวประกอบก็ได้ หรือว่า ก็ต้องแยกตัวประกอบนะครับ แยกตัวประกอบนั่นแหละ โอเค มองให้อันนี้เป็นกำลังสองนะครับ เป็นพจน์หนึ่งที่ยกกำลังสองจาก y กำลังสี่เนี่ย เราเขียนใหม่หน่อยนะครับ ก็จะเป็น y กำลังสองแล้วก็ยกกำลังสอง ลบ 2y กำลังสองลบ8เท่ากับ0เราก็จะเห็นว่าหน้าตาตรงนี้เหมือนกับสมการพหุนามกำลังสอง โดยทั่วๆไป สมมุติเรากำหนดให้ y กำลังสองเป็นตัวอะไรสักตัวเป็นตัว x เงี้ยนะครับ เขียนใหม่มันก็อาจจะได้เป็น x กำลังสองเนี่ย ลบ 2x จาก y กำลังสองเนี่ยเป็น x นะครับ ก็เป็น x กำลังสอง ลบ 2x ลบ8เท่ากับ0นะครับ เรากำหนดให้ x เนี่ยเท่ากับ 2y ไว้นะเอาเท่ากับ y กำลังสองไว้นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาแก้สมการตรงนี้แบบ แยกตัวประกอบ ง่ายๆไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ แยกได้เป็นจาก x กำลังสองก็เป็น x กับ x เลขที่คูณกันได้ลบ8รวมกันได้ลบ2ก็คือ428นะครับ ก็ต้องเป็น ลบ4บวก2ลบ4บวก2คูณกันลบ4คูณลบคูณบวก2ได้ลบ8รวมกันลบ4บวก2ได้ลบ2นะครับ โอเค เราก็2พจน์คูณกันได้0ก็แยกเป็น x ลบ4เท่ากับ0นั่นหนึ่งนะครับ อีกอันก็เป็น x บวก2เท่ากับ0นะครับ นี่ก็จะได้ x เท่ากับ0บวก4นะครับ ข้างมานะครับ ก็จะเป็น x เท่ากับ4อันนี้ x ก็เท่ากับ0ลบ2นะครับ หรือ x เท่ากับลบ2นะครับ ทีนี้ เนื่องจากเรากำหนดไว้ว่า x เนี่ยก็คือให้เป็น 2y นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจาก x ซะเป็น 2y เอาเป็น y กำลัง2โทษครับ y กำลัง2เท่ากับ4อันนี้ y กำลัง2เท่ากับลบ2 y กำลัง2เท่ากับ4เพราะฉะนั้น y เดียวนะครับ y เดียวก็คือ 2 หรืออาจจะเป็นลบ2ก็ได้นะครับ ทีนี้ y กำลัง2เท่ากับลบ2อะไรยกกำลัง2แล้วติดลบ ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ไม่มีเลขอะไรที่ยกกำลังแล้วก็มาติดลบ เพราะเลขอะไรเอามายกกำลังก็จะได้บวกหมด เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องคิดนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบ y เนี่ยก็มี2คำตอบก็คือ y เท่ากับ2กับ y เท่ากับลบ2นะครับ ได้คำตอบแล้วอย่าเพิ่งรีบตอบนะครับ เอาไปเช็คก่อนนะครับ เอา 2 ไปเช็คก่อนนะครับ เอาสีฟ้าแล้วกัน 2 ไปใส่ตรงนี้ 2กำลัง4ลบ2คูณ2กำลัง2ลบ8ดูซิว่าเท่ากับ 0 จริงไหม2กำลัง4ได้ 16นะครับ16ลบ2กำลัง2ได้4 4คูณ2เป็น8ลบ8 16ลบ8ได้8 8ลบ8ได้0เท่ากับ0จริงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ เอาลบ2ไปใส่บ้างนะครับลบ2กำลัง4ลบ2แล้วก็คูณกับลบ2กำลัง2แล้วก็ลบ8เท่ากับ0จริงไหมลบ4ลบ2กำลัง4ก็ได้16นะครับลบ2กำลัง2ได้4 4คูณลบ2ได้ลบ8นะครับแล้วก็ลบ8 16ลบ8ลบ8ก็เหมือนกันนะครับได้0เท่ากับ0จริงเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้ก็มี2ตัวคือ2กับลบ2นะครับ เทคนิคของข้อนี้ก็คือการมองพจน์เนี้ยให้เป็นพจน์ที่สามารถยกกำลังสองได้นะครับ เหมือนกับหน้าตาพหุนามกำลังสองปกติ ลองเปลี่ยนรูปดูนะครับ การที่จะมองให้ออกก็คงต้องทำบ่อยๆนะครับ จะได้มองออกได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ถ้าใครทำคล่องๆแล้วเนี่ยสามารถไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น x ได้เลยทำจาก y กำลังสองเนี่ย มาสู่ การแยกออกมาเป็น2พจน์ ตรงนี้ได้เลยผมลองทำเพิ่มอีกนิดนึง จากตรงนี้นะครับก็แยกได้เป็น2เล็บได้เลยนะครับถ้ามองออกนี่คือหน้ากำลังสองลบ2ไม่ใช่พูดผิดอันนี้จาก พจน์นี้กำลังสองก็จะเป็น y กำลังสองนี่ก็เป็น y กำลังสองนะครับ แล้วก็เป็นลบ4ลบ4บวก2เท่ากับ0ได้เลย ก็แยกมาแล้วก็ค่อยไปแยกที่ขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีครับ